ว่ามันจะโยงใยกับเรื่องตั้งรัฐบาลไหม
เกี่ยวข้องเกี่ยว
อธิบายให้ฟังสิ
คือคืออย่างนี้ครับ ความจริงสองเรื่องมันเป็นจิตวิทยาหมู่ร่วมกัน
คือ
คือหมายความว่าดูเสมือนหนึ่งว่าบ้านก็ได้กลับ
อืม
รัฐบาลก็จัดได้
อืม
แต่จัดรัฐบาลได้เนี่ยภายใต้การข้ามขั้วอย่างเดียวนะถ้าตราบใดยังมีพรรคก้าวไกลอยู่
อืม
ก็ยังจัดไม่ได้ ยกเว้นว่าการข้ามขั้วซึ่งจะต้องแลกด้วยการเสียสัจจะตระบัดสัตย์
อืม
และวิกฤตใหญ่
อืม
ซึ่งเป็นการเดิมพันที่สูงที่สุด
อืม
ดังนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนเดินทางไปพบนายกทักษิณหลังจากปรากฏการณ์มินช็อกเนี่ย
อืม
และก็ข่าวเรื่องการกลับบ้านมันผูกกันหมด
อืม
ทีนี้เมื่อการกลับบ้านเนี่ยมันมันกำลังจะจบลง
อืม
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนที่สุดอำนาจต่อรองที่ดูเสมือนหนึ่งว่าอยู่เหนือกว่ามันก็ไม่ง่าย
อืม
ยกเว้นว่าต้องข้ามขั้วสถานเดียว
อืมคือคุณทักษิณยังมีอิทธิพลแน่นอน
ถูกต้อง อย่างไรก็ตามนายกทักษิณเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแม้ว่าเจ้าตัวไม่อยู่
อืม
แต่ในช่วงนับสิบสิบปีนี้ ท่านยังทรงอิทธิพลในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แต่ว่านี่คือการเลือกตั้งครั้งแรกของท่านที่แพ้
ใช่ไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้มาก่อน
อืม
แพ้ในวันที่
แพ้ที่วันนี้คือไม่ใช่อันดับหนึ่ง
ถูกต้อง
อืม
นะครับ และก็ในวันที่ประชาชนไม่แข็งแรงเท่าเดิม
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจึงไม่สมเหตุสมผลว่าวันที่แข็งแรงที่สุด
อืม
ท่านยังกลับมาไม่ได้เลย
อืม
นะครับ ความเป็นจริงเนี่ยถ้าถ้าเชื่อว่าการเป็นรัฐบาลกลับบ้านได้เนี่ยตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นเกือบสามปีทำไมไม่กลับ
อืม
ผมเคยบอกท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับรวมกระทั่งคนแวดล้อมใกล้ชิดว่าตอนที่ชนะใหม่ๆเนี่ยผมก็ต้องออกมาจากคุกอะตอนตอนเลือกตั้งนี่ผมสมัครผู้แทนในคุก
อืม
เพราะว่ายุบสภาสามวันเขาเอาผมไปขัง แต่ว่าพอออกมาผมก็บอกว่าเอานายกทักษิณกลับมาจังหวะแรกเลย
อืม
เพราะว่าเลือกยิ่งลักษณ์เลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน
อืม
ก็ปรากฏบอกว่าเราเพิ่งเป็นรัฐบาล
อืม
ยังไม่แข็งแรง ถ้าเอานายกทักษิณกลับเราจะอ่อนแอ
อืม
พอบริหารประเทศสักพักหนึ่งมันแข็งแรง
อืม
ผมก็บอกเอานั่นนี่แข็งแรงแล้วไง เอากลับมาสิ
อืม
ไม่ได้เราแข็งแรง เอากลับมาเดี๋ยวเราอ่อนแอ
อืม
พอตอนปลายคนเริ่มขับไล่ ก็ส่งเสียงทักษิณกลับบ้าน
อืม
ด้วยเสนอพรบสุดซอยเข้าไป
เจ๊งเลย
เจ๊งเลย เจ๊งมาเก้าปีจนกระทั่งบัดนี้
อืมอืม